เราจะมาพูดถึงหนังที่ผมพูดได้เต็มปากว่าเป็นหนังกินป๊อปคอร์นมันทุก every minute ของมันเนี่ยตั้งแต่ต้นแทบจะต้นจนจบเลยเนี่ยมันกินป๊อปคอร์นไปเพราะว่าผู้กำกับเนี่ยเขาจั่วมาละคนนี้นี่เป็นสายหนังป๊อปคอร์นนั่นก็คือไมเคิลเบย์เรากำลังพูดถึงหนังเรื่อง Ambulance ครับ
ก็ต้องบอกว่ามันเหมือนเป็นงานถนัดของเขาอะนะ กับการที่เป็นหนังแอคชั่นขายความบันเทิงแบบจัดหนักจัดเต็มคำว่าสไตล์ไมเคิลเบย์ก็คือเรื่องนี้แหละชัดเจนมากมากเรื่องหนึ่ง มันเรียกว่าเป็นภาพจำแล้วกันของผู้กำกับคนนี้แล้วกัน ว่าถ้าเขาทำหนังเรื่องไหนเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวบางอย่าง แล้วก็ที่เหลือก็คือ แต่ละเรื่องที่เขาทำออกมาเนี่ยจะมีบริบทอื่นที่น่าสนใจเข้ามาเสริมเอกลักษณ์ที่เขามีอยู่หรือเปล่าแค่นั้นเอง
บ้านเรา ถ้าพูดตรงๆว่าหนังอาหลองเงี้ยนะ
<laughs> ประมาณนั้น
หนังอาหลองระเบิดภูเขาเผากระท่อมอะไรเงี้ยเราก็ชอบว่าไมเคิลเบย์ก็ประมาณนั้นแหละ signature อ่ะเป็นสไตล์อ่ะของแกนี่จะประมาณนี้ตลอดเรื่องย่อ
เป็นเรื่องราวของสองพี่น้องแล้วกันแดนนี่ชาร์ปกับวิลชาร์ป
อ่า
ปัจจุบันเนี่ยที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนี่ก็คือก็ห่างๆกันไปแหละด้วยอาชีพที่คนหนึ่งก็ไปเป็นทหารอีกคนหนึ่งก็ยังอยู่ในวงจรของธุรกิจสีเทาหรือสีดำอะไรด้วยซ้ำไป
อ่า
ซึ่งทำให้พี่น้องสองคนเนี่ยแตกคอกันก็เลยไม่ได้สานสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแต่ว่าตัววิลเนี่ยที่ไปเป็นทหารเนี่ยก็คือก็ใช้ชีวิตลำบากแทบจะกลับมาจากสงครามเนี่ยคือมีปัญหาเยอะหางานลำบากแถมลูกยังมาป่วยอีกต่างหากก็เลยต้องการเงินก็เลยจำใจจะต้องไปยืมเงินจากแดนนี่ซึ่งชีวิตหรูหราดูเหมือนจะมีฐานะรวยจากธุรกิจสีดำที่เขาทำอยู่อะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าพอไปถึงเนี่ยแดนนี่เนี่ยกลับชักชวนให้เขาเนี่ยเข้าไปร่วมการปล้นครั้งสำคัญครั้งหนึ่ง
อืม อ่า อ่า
โดยการตกกระไดพลอยโจรวิวก็เลยต้องไปด้วยจากแผนการที่บอกว่าจะเป็นการปล้นที่ง่ายๆเข้าปั๊บออกปุ๊บได้เงินมาแล้วหลายล้านสบายๆกลายเป็นความผิดพลาดหายนะเกิดขึ้นหลังจากการปล้นที่ผิดพลาดทุกขั้นตอนทุกอย่างที่ควรจะเป็นไปตามแผนทุกอย่างผิดหมดจากการจะปล้นกลายเป็นการหนีโดนตามล่าจนทั้งเมืองลุกเป็นไฟเพราะไอ้สองคนเนี้ยหนีเอาตัวรอดด้วยการใช้รถพยาบาลคันเนี้ยป่วนไปทั้งเมืองเลย
แค่นั้นเลยนะแค่10 นาทีแรกนี้มันฉกรถพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะหลังจากนั้นอีก2
ใช่ใช่
ชั่วโมงที่เหลือเนี่ยโซโล่เลยรถพยาบาลใน
<laughs>
LA นี่วิ่งวุ่นเลยดูมาแล้วอ่ะเป็นไง
ก็ถือว่าแปลกใจเหมือนกันนะ
ตรงไหนตรงที่
แปลกใจตรงที่มันดีเกินคาด
อ๋อตอนแรกหน้าหนังเป็นไงเราดูแล้วมันแบบก็หวั่นๆเหมือนกันนะตอนแรกอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่คือต้องบอกว่า ผลงานยุคหลังๆของ Michael Bay แล้วกันนะหลัง Transformer 2 แล้วกันนะ
อ่า
คือเราชื่นชอบมากกับ The Rock หรือแม้แต่ Bad Boy ภาคแรก Bad Boy ภาค 2 ก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันเป็นหนังแอคชั่นที่มีเนื้อเรื่องเข้มข้นบวกสไตล์ที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่เขาทำได้แล้วกันแต่พอหลังจาก Transformer 2 เป็นต้นมาเนี่ยเรารู้สึกว่าความเป็นสไตล์ของเขาอ่ะมันเยอะเกินไป
อ่า
มันหลุดไปจนเขาน่ะเหมือนกับว่าไม่ได้ให้ความสนใจกับความเข้มข้นของความเป็นตัวละครอะไรมากมายนัก
อ่า
เราเลยเบื่อกับงานของ Michael Bay มาพักหนึ่ง
มันเหลือแต่เอฟเฟกต์ที่ไร้หัวใจ
ใช่ ใช่ใช่ครับโอ้ถูกต้องมากเลย
<chuckles>
โดยเฉพาะ Transformer นะเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันน่าเบื่อมากเพราะเราไม่ได้รู้จักตัวละครเราไม่ได้สัมผัสถึงความห่วงใยที่เรามีต่อตัวละครตัวไหนเลยอ่ะ
อืม
มันกลายเป็นมหากรรมของเหล็กชนกันที่ไม่มีอะไรให้เราติดตามได้เลยด้วยซ้ำไปเราไม่รู้สึกผูกพันกับใครเลยแต่กลายเป็นว่าเรื่องนี้อย่างที่เราเล่าไปในเรื่องย่อเมื่อกี้กลายเป็นว่าเขา
เออ
set up เร็วมากนะแต่เรารู้สึกว่า ถึงมันจะเร็วถึงมันจะเป็นการ set up เฉยๆบางอย่างถึงอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้ซับซ้อนมากอ่ะแต่เขาสามารถทำให้เรารู้จักตัวละครทำให้เราผูกพันกับคนเหล่านี้ได้ดีมากๆด้วยเวลาแค่แป๊บเดียวนะถึงแม้ว่ามันจะเป็น character ที่แบบเราเห็นมาในหนังแอคชั่นแทบจะทุกเรื่องก็ตามตัวละครแบบเดิมๆ backstory แบบเดิมๆก็ตามอ่ะแต่ไอ้คำว่าเดิมๆเหล่านี้มันไม่มีในหนังไมเคิลเบย์มานานแล้วนึกย้อนดูว่าในตอนที่เราดู Transformer เนี่ยมันก็พยายามจะ set up ครอบครัวพ่อลูกสารพัดแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นการ set up ที่ไม่ work ด้วยการ design character เหล่านั้นด้วยนะเราทำให้รู้สึกว่าเราไม่ผูกพันกับใครเลยแต่คราวนี้เห็นชัดเจนว่าหนังมันสามารถทำให้เรารู้จักตัวละครเนี่ย ถึงแม้จะบอกว่าแหมเป็น pattern เลยนะ
อ่า
คนคนนี้เป็นคนดีต้องมีอุปสรรคโน่นนี่นั่นโคตร pattern เลยอะ
อ่า
แต่กลายเป็นว่าเอ้ยเราเข้าใจได้ว่าสถานการณ์มันบีบบังคับจริงๆมันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆที่คนคนนี้ต้องหาทางออกแบบนี้อะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เราเข้าใจถึง backstory ของเขาความจำเป็นของเขาหรือแม้แต่ภาระทางจิตใจบางอย่างที่เขาต้องแบกรับอะไรไว้บางอย่างแล้วก็ลุยเลยเราถือว่า set up ดีมากในฐานะหนังไมเคิลเบย์นะ
อ่าอ่า
<laughs> ถ้าเทียบกับหนังของคนอื่นอาจจะดูอ่อนไปดูน้อยไปหรืออะไรก็แล้วแต่แต่สำหรับของในโลกของไมเคิลเบย์เรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน
อ่า
set up ดีมากแล้วก็รวดเร็วมากแล้วก็โยนเข้าสู่ภารกิจโยนเข้าสู่เหตุการณ์ที่เหลือก็คืออัดกันเต็มเหนียวเลยยาวๆเลยอีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันทำได้ดีก็คือในระหว่างที่มันมีแอคชั่นอย่างบ้าพลังไปตลอดอีก2ชั่วโมงเต็มๆที่เรานั่งดูมันเนี่ย
อ่า อืม
มันก็ยังพยายามหยอด character ไว้อีกหยอดความเป็น character หยอดความเป็นหยอดเรื่องราวความสัมพันธ์อะในระหว่างฉากแอคชั่นเหล่านั้นน่ะ
อ่าอ่า
เป็นระยะระยะ
อ่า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 รู้สึกเหมือนกันรู้สึกว่าพอไมค์อ่ะไมเคิลเวย์นี่แบบหมายถึงว่าในที่นี้คือ สิ่งที่เขา set up คือเราลืมไปแล้ว แบบไหนที่เราจะสนุกกับเขาได้ตั้งแต่เราไปตะลุมบอลกับ Transformer มาเยอะๆอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าแบบไหนที่ Michael Bay จะพาเราไปสนุกได้สักทีอะไรเงี้ย ความลงตัวแบบไหน จุดไหนที่มันพร้อมที่จะ โซโล่แล้วตั้งวงได้แล้วพี่มาเลยบรรเลงหนังนี้อย่างที่บอกก็ set up ไม่นานนะแล้วเราก็รู้สึกว่าแค่นี้บูได้แล้วใช่ไหมพี่หรือไงเอาเลยไหมบูเลยไหมเอาแค่นี้อ่ะตัวละครคนนี้มาพระเอกมีปมประมาณนี้ไอวิวตัวน้องเนี่ยมี background มานี้ตัวแดนนี่มี background มานี้ตัวนางเอกเฮ้ยนิสัยประมาณนี้อ่ะพี่จะบูได้ใช่ไหมอ่ะบูได้นะพี่อ่ะไปคือไปไปก็ไปเอาเหมือนตอนที่เราดู Bad Boy ความรู้สึกของมันเหมือนกันคือไมเคิลเบย์สไตล์เขาถ้าเปรียบเทียบกับคนอื่นมันอีกสไตล์หนึ่งนะการวางตัวละครที่เอาแค่นี้ใช่ไหมประมาณนี้ใช่ไหมบูได้ มันเหมือนใน Bad Boy อ่ะตำรวจประมาณนี้ใช่ไหม นิสัยประมาณนี้นะพี่จะบูใช่ไหมอ่ะบูไป แล้วเราก็มันเชียใจเต้นจังหวะที่ไปอยู่หน้าธนาคารรู้สึกว่า จังหวะของไมเคิลเบย์ประมาณเนี้ยเรารู้สึกว่า work แล้วระหว่างนั้นอ่ะหยอดระหว่างทางได้อยู่ดีๆก็เห็นใจน้องหน่วยกู้ชีพหรือ บางมุมก็อยากให้กู้ชีพเห็นใจไอ้พวกงั่งพวกนี้ที่บูถล่มมาทั้ง LA อะไรเงี้ยคืออยู่ดีๆมันก็เอาซีนพวกนั้นอ่ะหยอดไประหว่างทางให้เราโดยที่เรารู้สึกว่าตอนต้นอ่ะมันเซตมาหลวมๆอ่ะแต่ระหว่างทางอ่ะมันเติมให้เราตลอดนะมันไม่ได้บูแบบเอาเหล็กมาซัดกันเหมือนที่เราแปงแปงแปงมันค่อยๆเสิร์ฟให้เราซึ่งแบบเนี้ยเราชอบของไมเคิลเบย์ชอบ
เรามองอย่างนี้นะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้ความเป็นตัวละครมากขึ้นเรื่อยๆจากเหตุการณ์ต่างๆที่มันผ่านไปในเรื่องอะนะเราเทียบกับ Transformer เลยแล้วกันนะคือ Transformer เนี่ยพอดูไปนานๆเนี่ยเรารู้สึกว่าตัวละครโดนทิ้งอะตัวละครหายไปหมดอะ
อ่า
เราเห็นแต่ฉากแอคชั่นที่มันบ้าพลังขึ้นเรื่อยๆบ้าพลังขึ้นเรื่อยๆความเป็นตัวละครหรือ ความสำคัญที่เขามีต่อในเรื่องมันหายไปหมดเลยอะตัวละครเหล่านั้นอะแล้วเราก็เลยไม่รู้จะตามอะไรไงแต่กลับกันเรื่องนี้ Ambulance เนี่ยกลายเป็นว่ายิ่งดูไปเนี่ยเรายิ่งผูกพันกับตัวละครเขาเริ่มให้รายละเอียด detail หรือข้อแม้บางอย่างที่ตัวละครจะต้องเจอเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆอย่างที่บอกแหละ set up หลวมๆว่าจริงแต่มันค่อยๆเพิ่ม detail ค่อยๆเพิ่มทีละนิดทีละนิดไม่ได้ซับซ้อนมากนะสิ่งที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยแต่มีมากพอที่จะทำให้เราติดตามหรือคอยลุ้นตามตัวละครเหล่านี้เป็นห่วงว่า ถึง character ของ Jake Gyllenhaal เองเนี่ยที่เปิดมาเหมือนจะแบบน่ารำคาญน่าหมั่นไส้
อ่า
เป็นคนไม่ดีอะไรก็ตามเนี่ยแต่สักพักหนึ่งพอหนังมันเดินเรื่องไปสักพักหนึ่งเราเริ่มเห็นอีกด้านหนึ่งของตัวละครทันที ทำให้เนี่ยแหละพอว่าเขามีหลายมุมหลายมิติของตัวละครแบบนี้ถึงมันจะไม่ได้เยอะมากถึงจะไม่ได้ซับซ้อนมากเนี่ยแต่ความมีมิติมันเกิดขึ้นไงมันกลายเป็นข้อดีนะที่ทำให้เราตามตัวละครเหล่านี้ได้นะตัวละครของวิวก็เหมือนกันตัวละครของวิวนี่แหม pattern จ๋าเลยนะแต่เป็น pattern ที่ดีไงเป็น pattern ที่เข้าใจได้เป็น pattern ที่น่าตามตัวหน่วยกู้ภัยตัวละครผู้หญิงที่เป็นหน่วยกู้ภัยก็เหมือนกันที่เราค่อยๆเข้าใจค่อยๆเห็นใจตัวละครตัวนี้มากขึ้นแล้วการผูกพันความสัมพันธ์ของตัวละครหลัก3ตัวเนี่ยมันอยู่ในฐานะที่แบบเอ้ยเรากลายเป็นเดี๋ยวเราไปลุ้นคนโน้นทีลุ้นคนนี้ทีคนนี้เหมือนจะคิดได้คนนั้นเหมือนจะคิดได้แต่มันมีเหตุการณ์บางอย่างทำให้เขาต้องเปลี่ยนแนวความคิดหรือผลักดันเขาให้ทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องหรืออะไรบางอย่างเนี่ยมันกลายเป็นว่าความลุ้นระทึกของหนังเรื่องนี้มันอยู่ที่ลุ้นตัวละครไม่ใช่แค่เหตุการณ์อย่างเดียวไงเพราะถ้าเหตุการณ์อย่างเดียวเราก็จะเหมือนกับ
อ่า
Transformer อีกแล้วเราจะไปลุ้นแต่แอคชั่นแล้วก็รอดูว่าใครตายหรือรถจะพังตอนไหนแค่นั้นเองเมื่อไหร่ก็ตามที่หนังมันสามารถทำเราลุ้นไปกับภาวะ ภายในของตัวละครได้นั่นแหละทำให้เราผูกพันไปโดยไม่รู้ตัวนะ
เออจริงๆแล้วเนี่ยหนัง Michael Bay มันก็ มีระเบิดตู้มต้ามนะเรื่องนี้ก็เหมือนกันมันทั้งเรื่องเหมือนกันนะตลอด2 ชั่วโมงนิดๆเนี่ยโซโล่ไปกับไอ้สองคนนี้ที่แบบทั้งเรื่องอ่ะรู้สึกว่ามันยาวหรือมันยืดไปหน่อยไหมหรือมันมีอะไรที่แบบ มันสั้นได้มากกว่านี้ไหมมันกระชับไหมมันมีความรู้สึกแบบนั้นไหม
ถ้าจะบอกว่า กระชับกว่านี้ได้ไหมเราก็ยังมองว่ากระชับกว่านี้ได้นะเพราะว่าฉากแอคชั่นบางอย่างบางซีนน่ะเราก็รู้สึกมันเล่นใหญ่เกินไป <laughs> คือคำว่าเล่นใหญ่เกินไปนี่หมายถึงว่าเรามองอย่างนี้นะว่าการไล่ล่ากันเนี่ยเกิดเหตุการณ์แม้ว่าจะรถชนกันหรืออะไรบางอย่างเนี่ยในหนังเรื่องนี้รู้สึกว่ามัน blow ไปทุกอย่างเลยอะรถจะหักเลี้ยวกันหน่อยนึงมันก็โอ้โหระเบิดระเบ้อล้มกันระเนระนาดโอเคมันคือภาพลักษณ์ของเขาแหละแต่เรารู้สึกว่าบางซีนอ่ะมันก็เลยกลายเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นเล็กๆบางอย่างแค่รถเฉี่ยวนิดนึงอ่ะมันต้องพลิกกันหลายตลบขนาดนั้นเลยเหรอเอาพูดง่ายๆขนาดนั้นเลยอะไรเงี้ยซึ่งในความรู้สึกเราบางทีเนี่ยถ้ามันไม่ใหญ่ขนาดนั้นมันก็จะเลียวขึ้นมันก็จะดูน่ากลัวขึ้นได้เหมือนกันไงความ realistic บางอย่างอ่ะมันก็จะทำให้น่ากลัวมากขึ้นอย่างที่เรารู้สึกว่าเวลาในหนังของไมเคิลเบย์เนี่ยเราจะรถจะชนกันหรือจะระเบิดเนี่ยเราไม่ได้กลัวว่าจะมีใครบาดเจ็บหรือใครตายเลยนะเพราะว่ามันใหญ่เกินไป
อ๋อ
แต่ ในขณะเดียวกันในหนังบางเรื่องที่มันเน้นความ real มากๆเนี่ยอุบัติเหตุหรือการปะทะกันบางอย่างของฉากแอคชั่นเนี่ยมันดูเล็กๆก็จริงอะแต่ว่ามันทำให้เห็นถึงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งตรงนั้นแหละมันจะสร้างความลุ้นระทึกความเสียวสันหลังให้กับคนดูได้ในซีนที่มันเห็นถึงความหายนะบางอย่างอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยโอเคสุดท้ายแล้วมันเป็นสไตล์ของผู้กำกับแหละที่ต้องการขายภาพแบบนี้แล้วก็ความหวือหวาด้วยนะความหวือหวาของงานดีไซน์ฉากระเบิดระเบ้อทั้งหลายแหล่เนี่ยซึ่งก็ตื่นตาตื่นใจอีกแบบนึงนะแต่ในความหมายที่จะทำให้เรารู้สึกเสียวหรือกลัวกับเหตุการณ์เหล่านั้นน่ะมันอาจจะลดลงแต่ได้ความตื่นตาตื่นใจเข้ามาแทนมากกว่าซึ่งตรงเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าพอหนังเรื่องนี้มันสโคปอยู่ที่ การไล่ล่าบนถนนในเมืองใหญ่เงี้ย มันไม่ใช่หนังสงครามไงมันก็เลยรู้สึกใหญ่เกินเรื่องราวไปหน่อยหนึ่งแค่นั้นเอง
ผมไม่แน่ใจ ถามว่าโอเคยาวไปไหมสำหรับผมก็ผมรู้สึกว่าโหดูไอ้สองตีนผีขับรถ2 ชั่วโมงหนีตำรวจอะไรอย่างเงี้ยนะ Fast ยังไม่ทำแบบมันเลยนะ <chuckles> Fast คือ Fast จะไม่ทำแบบมันอ่ะเอางี้ดีกว่าโอ้โหแล้วเราจดจ่ออยู่กับมันนานเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นบนรถมันมากมายเหลือเกินแล้วก็ทุกซีนมันใหญ่หมดโอ้โหนิดนึงก็ต้องให้เห็นนะแค่รถไปเสยฟุตบาทท้ายชนเสาอะไรเงี้ยอันนี้ต้องวางกล้องต้องปั้นต้องเห็นชัดต้องไฟพุ่งอะไรเงี้ยมันไอเอฟเฟกต์ประกายไฟมันต้องกระจายอะไรเงี้ยมันโอ้โหพี่อะไรขนาดนั้น
<laughs>
พอซีนทุกซีนมันใหญ่หมดเงี้ยมันใหญ่ทุกอันน่ะไอความตระการตาของการที่จะต้องตูมตามอะไรเงี้ยมันตระการตาทุกอันน่ะมันก็เลยรู้สึกอาจจะทำให้เราเหนื่อยแบบว่ากราฟมันสูงไงความมันมันสูงแต่มันนิ่งอ่ะมันไม่พาเราเล่นรถไฟเหาะไปกับมันว่าโอ้โหจุดนี้ใจเต้นว่ะจุดนี้ผ่อนจุดนี้มาอีกแล้วอะไรเงี้ยมันใหญ่ทุกอันเล่นใหญ่ตลอดอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าถ้าใครเบื่อกับจุดนี้มันอาจจะเหนื่อยๆเหมือนกันเพราะมัน
อืม อืม
take time กับตรงนี้มันนานนะมัน2 ชั่วโมงมันให้ความรู้สึกนานพอสมควร
คือจริงๆอยากจะเปรียบเทียบเรื่องนี้กับ Mad Max Fury Road มากเลยนะ
อ่า
คือมันคล้ายๆกันตรงที่ว่ามันเป็นหนังที่แอคชั่น non-stop เหมือนกัน
อืม
แต่ขณะที่ Mad Max เนี่ยเราจะจำความใหญ่กว่าได้อะ
อ่า
มันไล่ๆมาใช่ไหมมันแอคชั่นบ้าพลังมาแล้วอยู่ๆมันก็จะมีซีนที่แบบโดดขึ้นมาอีกอ่ะมันจะมีความขั้นกว่าเสมออ่ะ
เอออยู่ดีๆความอันตรายมันก็เริ่มจี๊ดอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ มันก็จะทำให้หนังมันมี wave มีคลื่นของความตื่นเต้นมากขึ้น ทั้งๆที่หนังมันก็ non-stop เหมือนกันนะ แต่ของ Ambulance เนี่ย อย่างที่บิ๊กรู้สึกอ่ะ มันใหญ่ทุกอันน่ะ
เออ
แล้วมันก็ไม่มีฉากไหนที่เรารู้สึกได้ว่าใหญ่ขึ้นไปอีกอ่ะ
เออ
เออ มันไม่มีขั้นกว่าแค่นั้นเอง
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าส่วนหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันน่าตามเนี่ย ก็เพราะว่าตัวหนังเองมันสร้างเงื่อนไขของเหตุการณ์น่ะได้ดีนะ เรามองงี้นะ
อ่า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 ใช่ใช่ใช่จริงๆแล้วมันอาจจะน่าเบื่อแต่ว่าเพราะเหตุการณ์บนรถเนี่ยแหละที่ทำให้เออไอ้สองตัวนี้มีลุ้นอยู่ตลอดเวลาเพราะเหตุการณ์บางอย่างบนรถซึ่งเออมันน่าสนใจ
เออ ใช่ คือความตื่นเต้นในความเป็นแอคชั่นอ่ะมันหมดเลยนะเพราะว่ามันใหญ่ทุกอย่าง <laughs> มันแค่สนุกว่าเออต่อไปมันจะไปชนอะไรอีกมันจะระเบิดขนาดไหนอีก
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะสร้างความตื่นเต้นของความเป็นแอคชั่นตรงนั้นได้มากมายเท่าไหร่แต่ส่วนที่มันทำให้ความน่าดูความน่าติดตามของมันกลายเป็นเรื่องราวของการผูกเงื่อนไขมากกว่า
อ่า
ของตัวละครของเหตุการณ์ต่างๆเนี่ย
อ่า
เรารู้สึกว่าเออหนังเรื่องนี้ Ambulance เนี่ยกลายเป็นหนังที่เราไม่ได้รู้สึกว่า มันติดขัดกับตรรกะเหตุผลบางอย่างเราไม่รู้สึกอย่างนั้นเลยนะ
อ่าอ่า
ในหนังแอคชั่นบางเรื่องเราจะรู้สึกได้ว่าเอ้ยมันไม่น่าทำอย่างนี้เลยว่ะมันมีทางออกอย่างอื่นว่ะ
อ่า
แต่เรื่องนี้มันกลายเป็นว่าด้วยการผูกสถานการณ์ต่างๆของหนังเนี่ยหรือเหตุการณ์ที่มันนำพาไปสู่เหตุการณ์ต่างๆต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆหรือความฉุกละหุกความอลหม่านอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผูกกันได้อย่าง make sense น่ะ
อ่าอ่า
โอเคถ้ามานั่งวิเคราะห์กันจริงๆมันก็มีบางเหตุการณ์นะที่มันแบบไม่ make sense เหมือนกันแต่ความจำเป็นเฉพาะหน้าที่มันเกิดขึ้นในหนังอ่ะมันก็เป็นเหตุเป็นผลมากพอที่ทำให้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้นะซึ่งตรงเนี้ยเราเลยมองว่ามันทำให้หนังมันสามารถที่จะตามติดได้ถึงคุณจะเบื่อกับความเป็นแอคชั่นต้องใช้คำนี้เลยนะในหนังไมเคิลเบย์หลายเรื่องเราจะรู้สึกอย่างนี้ว่าพอมันมีความใหญ่ทุกฉากของแอคชั่นเนี่ย มันเยอะเกินไปแล้วเราก็เบื่อความระเบิดระเบ้อของมันนี่แหละ
อ่า
แต่กลายเป็นว่าไอ้เงื่อนไขความผูกพันของเหตุการณ์ต่างๆที่หนังเรื่องนี้มีไงมันเลยทำให้แอคชั่นเนี่ยมันพอจะกล้อมแกล้มไปได้พอจะเลี้ยง
อ่า
เส้นเรื่องที่มันมีบางๆนี่แหละแต่กลายเป็นว่าถึงแม้จะบางแต่เงื่อนไขมัน make sense ตลอดเวลามันเลยทำให้เรารู้สึกไม่เบื่อไม่หงุดหงิดกับการกระทำหรือกับเหตุการณ์อะไรบางอย่างได้เหมือนกันนะ
อ่าอ่า อืมใช่ถ้าคิดดูว่าถ้าตัดเหตุการณ์หลังรถฉุกเฉินออกไปเนี่ยแล้วให้เหลือแค่มันสองคนเนี่ยหนีตำรวจกันอย่างเดียวนะโอ้น่าเบื่อแต่ห่าคือมันอาจจะไม่
ใช่ใช่
enjoy เพราะว่ามันเห็นแต่สิ่งเดิมๆตลอด2 ชั่วโมงเนี่ยมันคงไม่อภิรมย์น่าดูนะแต่ว่าพอมันมีเหตุการณ์ข้างหลังอะแล้วมันก็สอดคล้องดีนะคือเหตุการณ์ข้างหลังอะมันดันปฏิสัมพันธ์กับคนข้างหน้าแล้วมัน make sense ด้วยไงว่าทำไมตำรวจยิงไม่ได้เสี่ยงหรือไอ้พวกนี้ทำไมมันถึงไม่ฆ่าคนซะให้มันจบๆไปเลยจะได้ไม่เป็นภาระในการหลบหนีมันน่าเชื่อถือของพวกมันนะ บุคลิก
อืม
ของแดนนี่ก็น่าเชื่อถือว่าทำไม เขาถึงไม่เป็นคนเด็ดขาดฆ่าก็คือฆ่าจบจบไปอะไรเงี้ยหรือว่าบุคลิกของวิลที่เฮ้ยทำไมก็จะตายห่าอยู่แล้วแต่ทำไมยังสร้างความน่ารำคาญให้เพื่อนร่วมทีมคือเลิกเรื่องมากสักทีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีเราก็เพลินไปกับมันทั้งที่มันเซตให้เราหลวมๆนะพอดีพอดีแต่มันเป็นเหตุผลที่ make sense ไม่ต้องเยอะไปกว่านี้แต่แค่นี้กำลังดีแล้วเราอยู่ดีเรา โอเคโอเคขับช้าๆโอเคโอเคหนีตำรวจโอเคตำรวจไม่ต้องยิงนะโอเคโอเคเข้าใจ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันเห็นด้วยกับมันมันเป็นเหตุการณ์เล็กๆตอนแรกเราก็งงว่าก็จบจบไปสิอะไรเงี้ยคือก็ไม่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันทำให้เราเห็นตรงนี้ว่า มันก็มีเหตุผลในตัวของมันเองนะ
มัน make sense จนถึงมันใช้คำว่านี่เป็นการไล่ล่าที่ช้าที่สุดในโลกก็ได้อะ
อ๋อ เออ นี่เป็นการไล่ล่าที่ช้าที่สุดในโลก
<laughs> ยัง make sense อ่ะขนาดมันใช้คำนี้ยัง
เออ
make sense อ่ะ
มึงบอกอะไรจะให้กูขับ20เลยไหมกูบอกให้ช้ากว่านี้อีกบอกถ้าช้ากว่านี้ก็ลงเดินแล้วมึงจะเดินกันไหม <laughs> อะไรเงี้ยคือบทต่อล้อต่อเถียงก็ทำให้เราสนุกมันก็ยิ่งสนุกนะยิ่งความขัดแย้งหมายถึงว่าความขัดแย้งในสถานการณ์อะอยู่ดีๆไมเคิลเบย์ก็ยัดอะไรเขาก็ไม่รู้ความเพี้ยนเพี้ยนบ้าบอของบุคลิกที่มันดันมาเกิดผิดที่ผิดทางอะเข้าใจไหมคือแบบว่าอยู่ดีๆมันบุคลิกของไอ้สองตัวนี้ที่เป็นบุคลิกภายในแต่มันไม่ควรจะเกิดในสถานการณ์อย่างเงี้ยแต่มันก็ดันมาเกิดบ้าๆบอๆซึ่งผมโอ้โหถ้ามีอย่างนั้นตลอดทั้งเรื่องก็จะยิ่งชอบเข้าไปอีกเพราะว่าเฮ้ยมันตัดเลี่ยนได้ดีเหลือเกินอ่ะ
ตรงนี้มองว่าต้องยกเครดิตให้กับนักแสดงเลยนะคือ
อ่า
เรารู้สึกว่า
เจ๊เก่งนะ
ใช่บุคลิกของเจคอ่ะมันน่าสนใจตรงที่ว่าจะมองว่าเขาเป็นตัวร้ายซะ 100% ก็ไม่ใช่ไง
อืม
แต่ว่าจะมองว่าเขาเป็นคนดีก็ไม่ได้นะมันเหมือนมีบุคลิกที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอ่ะแล้วเขาก็นำเสนอบุคลิกแบบนี้ได้ชัดเจนมากในความที่เอ้ยจังหวะหนึ่งก็น่าเชื่อถือว่ะแผนการดีว่ะ
อ่า อ่า
ทำตามน่าจะรอดว่ะอีกบางจังหวะเฮ้ยบ้าคลั่งเกินไปเปล่าวะ
อ่า
นี่คือคนที่ตามมาตลอดแล้วจะรอดเพราะเชื่อคุณหรือเปล่าอะไรเงี้ยบุคลิกแบบเนี้ยที่ Jake Gyllenhaal เขานำเสนอเนี่ยมันน่าสนใจมากเลยนะมันแบกหนังเลยด้วยซ้ำไปทำให้บทอีกคนนึงเนี่ยของวิวเนี่ยของยาย่าเนี่ยเรายังรู้สึกว่ากลายเป็นผู้ตามไปเลยอ่ะมีแค่บางจังหวะเท่านั้นเองที่บทส่งให้เขาโดดเด่นขึ้นมานะแต่เรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเจคแบกหนังไว้เยอะเหมือนกัน
อ่า อ่า
ซึ่งทำได้ดีด้วยเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้หนังเรื่องนี้มันน่าติดตามนะเพราะความไม่ชัดเจนความคุ้มดีคุ้มร้ายบางอย่างเนี่ย
อ่า
ที่ถ้าเป็นคนอื่นก็อาจจะร้ายไปเลยร้ายแบบกลายเป็นตัวร้ายที่เราเกลียดไปเลยตั้งแต่เริ่มเรื่องก็เป็นได้ไงหรือบางคนก็อาจจะดูอ่อนแอเกินไปที่เป็นผู้ร้ายไม่ได้หรอกฆ่าใครไม่ได้หรอกเราก็รู้สึกอย่างนั้นได้กับตัวละครบางตัวนะแต่พอตัวละครตัวนี้ที่เจคเล่นเนี่ยกลายเป็นว่าเอ้ยไว้ใจไม่ได้ว่ะ
อืม อ่า
บางมุมก็ดีมากเหมือนกันนะบางมุมก็น่าไว้ใจนะแต่บางมุมก็ไม่น่าเชื่อเลยน่ากลัวมากคนคนนี้อะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เนี่ย อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือบทของหน่วยกู้ภัยผู้หญิงคนนี้นี่แหละ
อ่า
ที่กลายเป็นหัวใจเหมือนกันนะเหมือนเป็นตัวเชื่อมเป็นคนกลางอีกคนหนึ่งที่คล้ายๆว่าอยู่ในฐานะของคนดูเหมือนกันนะที่อยู่ระหว่างสงครามของสองพี่น้องคนนี้ที่ทะเลาะกันในหน้ารถกับหลังรถเนี่ยแล้วเขาก็มีผลต่อการตัดสินใจทุกอย่างของตัวละครเรียกว่าความสัมพันธ์ที่มันมีต่อกันเนี่ยทั้ง3คนเนี่ยตรงเนี้ยเรามองว่ามันสนุกมากเลยนะใน
อ่าอ่า
การดูหนังเรื่องนี้เรารู้สึกว่าตรงเนี้ยสนุกกว่าความเป็นแอคชั่นอีกนะ
อ่าอ่าอ่า
ความสัมพันธ์ความขัดแย้งการโต้เถียงกันหรือจะวางแผนจะร่วมมือกันหรืออะไรก็แล้วแต่ของ3คนเนี้ยเป็นเรื่องราวที่สนุกมากจนบางจังหวะเรารอให้ฉากแอคชั่นจบเพื่อจะไปเห็น3คนเนี้ยอยู่ด้วยกันน่ะ
เออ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 มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นผมก็รู้สึกเหมือนกันอ่ะ ให้คะแนน
มองว่านี่เป็นหนังไมเคิลเบย์ที่เซอร์ไพรส์มากเหมือนกันนะ ยุคหลังแล้วกัน คือก่อนหน้านี้เราอย่างที่เราคุยกันว่าเราชอบมากไมเคิลเบย์นี่คือแทบจะเป็นหนึ่งในผู้กำกับที่มีเอกลักษณ์มากไม่ว่าจะเป็น The Rock Bad Boy หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือแม้แต่ The Island ก็ตาม พอหลัง Transformer เนี่ยเรารู้สึกว่ามีแค่ 2 เรื่องเท่านั้นอะที่เรารู้สึกประทับใจกับหนังไมเคิลเบย์ก็คือ Pain and Gain กับ
อืม
13 Hour แค่นั้นเอง
อ่า
ซึ่ง 2 เรื่องนี้มันก็ยังมี เรียกว่ามีจุดที่ยังไม่กลมกล่อมมากพอในความเป็นหนังไมเคิลเบย์แต่เรื่องนี้เรารู้สึกว่าทำให้เราย้อนกลับไป นึกถึง Bad Boy ได้
อ่า
ทำให้เราย้อนกลับไปถึง The Rock ได้คร่าวๆ
อืมอ่า
ถือว่าเป็นความลงตัวที่เคยทำได้ละกันที่ไมเคิลเบย์เคยทำได้นะก็ถือว่าเป็นหนังที่ enjoy มากเรื่องนึงส่วนสำคัญก็น่าจะยกเครดิตให้กับนักแสดงด้วยที่ทำให้สไตล์มันไม่สามารถข่มการแสดงได้ 100% เหมือนเรื่องอื่นๆละกันบวกกับความเซอร์ไพรส์ในความเป็นหนังไมเคิลเบย์อีกนิดนึงก็เลยขอให้ที่ 7.5 คะแนนครับ
7.5ของผมเนี่ยตะกี้มันก็ชมไปทั้งหมดนะ อาจจะมีข้อเสียบ้างตรงที่ความยาวของหนังถ้ามันกระชับได้กว่านี้ก็จะดีนะอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกไม่รู้ผมรู้สึกไปเองหรือเปล่าแต่ผมเชื่ออย่างสนิทใจเลยว่าถ้าใครรู้สึกคุณก็จะรู้สึกกับมันตลอดทั้งเรื่องแต่ถ้าใครไม่รู้สึกจะไม่รู้สึกเลยนะแต่ถ้ารู้สึกเนี่ยคุณจะรู้สึกกับมันตั้งแต่ต้นนั่นก็คือเรื่องการเลื้อยของมุมกล้องที่โหเขาใช้ตั้งแต่นาทีแรกเลยนะเปิดเรื่องมาอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ยังไม่ปล้นกันเลยนะ มันเป็นมุมกล้องที่ถ้ามองจริงๆก็สวยมากเลยนะ มันสวยมากมันบอกเล่าความไล่ล่าที่แบบวูบวูบวูบวาบวูบวาบความรวดเร็วแล้วมันน่าสนใจมากในมุมกล้องแต่บางทีมันใช้กันในตู้พยาบาลอย่างเงี้ยผมรู้สึก
ในตู้รถเลยนะ
ผมพื้นที่แค่นั้นอะแทบ แมวดิ้นตายอะไรเงี้ยมันแบบเหมือนไม่รู้เขาทดลองหรือเปล่าแต่เขาใช้มันตลอดทั้งเรื่องจริงๆ เยอะมากเยอะจริงๆ แล้วบางฉากก็โอเค ผมว่าถ้ามันน้อยกว่านี้มันจะโอเคมากๆแต่มันดันเยอะจนรู้สึกได้เลยว่าถ้าใครไม่ชอบเนี่ยก็จะไม่ชอบเลยผมดันเป็นคนส่วนนั้นที่ มันดันล้ำเส้นไปนิดนึงมันหนักไปนิดนึงผมรู้สึกว่า จุดนั้นอะทำให้เป็นจุดจี๊ดๆในใจหลายๆครั้งที่มีมุมนั้นโผล่มาบ่อยๆบางทีแบบซีนนี้เปิดด้วยมุมแบบเนี้ยมุมวูบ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 เลื้อยไปอย่างเงี้ยแต่อีกซีนนึงก็ใช้ซีนจะใช้มุมแบบวูบวูบวูบผมว่ามันเยอะจนเรารู้สึกว่าเรา เห็นมุมแบบนี้บ่อยๆมันไร้ความตื่นตาตื่นใจและใช้เป็น10ครั้งอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันเยอะไปนิดนึงแต่นั่นแหละทั้งหมดทั้งมวลเนื้อเรื่องผมรู้สึกว่าเป็นหนังที่ดู enjoy สนุกทั้งที่หนังเนี่ยอีกนิดนึงมันก็ชวนหลับได้แล้วนะถ้าไม่มีเหตุการณ์หลังรถไม่มีเหตุการณ์อะไรเป็นแค่ไอ้ตีนผี2คนหนีตำรวจเนี่ยก็ชวนหลับได้พอประมาณนึงนะแต่โอเคมันดันไปของมันได้แล้วมันก็ลุ้นทั้งตัวละครทั้ง3เนี่ย แบกภาระพอๆกันนะไม่มีใครเกินใครถึงแม้ว่าโอเคเจ๊จะเป็นบทที่แพรวๆมากมีความซับซ้อนมีความน่าดูว่าเป็นคนคุ้มดีคุ้มร้ายผีเข้าผีออก แต่ว่าไอ้ วิวเนี่ย Yahya Abdul-Mateen II เนี่ยแกก็มีอะไรเราก็จะรอบทว่ามันจะสวนไอ้แดนนี่เมื่อไหร่ หรือแม้กระทั่งน้องคนที่เป็นนักปฐมพยาบาลเนี่ยมันจะเล่นอะไรพวกนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือการตอบกลับการด่ากันอะไรเงี้ยมันกระจายได้3คนเนี่ยพอๆกันมันไม่มีใครกินบทใครแล้วเรารู้สึกว่าถ้าคุณสนุกกับใครคุณก็ไปตามคนนั้นได้ชอบมันมีอะไรให้คุณติดตาม ชอบ7คะแนนครับสิริรวมคะแนน Doc หนังอยู่ที่ 7.2 คะแนน
เมื่อกี้มีส่วนหนึ่งที่พอบิ๊กพูดขึ้นมานึกขึ้นได้ คือบางครั้งละกันนะสำหรับหนังไมเคิลเบย์เนี่ยเราเบื่อกับความเป็น handheld ของมันเหมือนกันนะ ความเยอะมันอะ สไตล์ภาพที่ดูไม่รู้เรื่องอะยุคหนึ่งอะเราชื่นชอบนะ ยุคหนึ่งเราชื่นชมกับงานสไตล์นี้นะ ที่ดู realistic มากๆ แทบจะแบบ
อยู่ในเหตุการณ์อยู่ในสงครามอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ประมาณนั้นเลยอะไรเงี้ย แต่พอมันเยอะเกินไปอ่ะมันก็ชวนปวดหัวเหมือนกันนะ จนแบบว่าบางครั้งเราอยากเห็นแอคชั่น clean clean อ่ะ อยากเห็นความชัดเจน ซึ่งไมเคิลเบย์มีนะ ไม่ใช่ว่าไม่มี slow motion ก็มี
ใช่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 
ภาพที่ชัดเจนของแอคชั่นที่ให้เห็นว่าอะไรเกิดขึ้นแบบชัวร์ๆก็มี แต่บางจังหวะมันก็รัวมาก มันก็ สั่นมาก มันก็เร็วมากจน ดูไม่ออกอ่ะ ดูไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเหมือนกันนะ
อืม
ซึ่งจุดเนี้ยเรามองว่าถ้าลดลงหน่อยนึงอ่ะก็อาจจะทำให้ดูเพลินกว่านี้ก็ได้นะ อันนี้อาจจะเป็นข้อเสียอีกจุดหนึ่งนะที่เรารู้สึกได้ เพียงไม่กี่จุดในหนังเรื่องนี้นะที่เป็นข้อเสียนะ ย้อนกลับไปดู The Rock อ่ะหรือ Bad Boy ก็ตามนะเรารู้สึกว่ามัน balance สองส่วนนี้ได้ดีนะ คือมันมีช็อตที่บ้าพลังรัวกันแบบทั้งตัดต่อทั้งกล้องแบบโอ้โห realistic สูงวิ่งไล่กันเมามันมาก แต่บางจังหวะคุณก็ต้องให้เวลากับมุมปั้นเท่ๆ มุมที่ขายความอลังการสวยๆ ซึ่ง พอมัน balance ได้ดีอ่ะเรารู้สึกเราจะ enjoy กับภาพที่เราเห็นบนจอมากขึ้นนะ
อืม
เมื่อไหร่ที่มันหนักข้อไปอ่ะ ก็จะรำคาญเหมือนกัน
เออพูดอย่างนี้เห็นภาพว่าของไมเคิลน่ะมัน balance ดีแต่ก่อนผมยังรู้สึกนะ balance ดีแต่ไม่รู้อันนี้อาจจะเป็นแบบทดลองของเขาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเพราะว่า
ใช่ใช่
อาจจะเป็นทดลองแต่ว่าโอเคเรารู้สึกว่ามันแค่เป็นรู้สึกส่วนนั้นจับจุดชัดเจนไปหน่อยอย่าง Bad Boy หรือหนังก่อนๆของเขาเนี่ยเราไม่รู้สึกอะไรถึงแม้ว่ามันจะมีความสวยงามแต่มันลื่นไหลไงเราไม่รู้สึกอะไร
อืม
แต่ครั้งนี้อาจจะอยากทำให้รู้สึกไปเลยหรือเปล่า ก็เป็นไปได้อาจจะเป็นเหตุผลนี้เหมือนกันคิดเห็นยังไงถ้าชอบก็ไปดูแล้วกันอันนี้เป็น อีกหนึ่ง recommend ของ Doc หนัง recommend เพราะว่ามันมีอยู่เรื่องเดียวที่เป็นสไตล์นี้ชัดเจนและเราไม่ได้ดูมันนานและก็ Michael Bay ก็เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะมีโปรเจกต์อะไรต่อไปนะฉะนั้นก็ใครที่ชอบคิดเห็นยังไงก็ ไปดูแล้วกันแล้วมาบอกกันได้ทั้ง2ช่องทางครับ Search DOC Doc ตามด้วยคำว่าหนังก็จะเจอ ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจะรับการแจ้งเตือน ตอนที่ Doc หนังได้อัพคลิปใหม่ๆนะครับจะแจ้งเตือนทันทีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยขับรถ
ไปหนี <laughs>
<laughs>